วันนี้คุณครูเฟิร์นกับคุณครูไกด์นะคะ ก็จะมาเล่านิทานเรื่องลากับพ่อค้าขายเกลือนั่นเองอ่าสวัสดีค่ะ วันนี้ฉันเป็นเจ้าลานะ
สวัสดีจ้า ฉันเป็นพ่อค้าขายเกลือ
อ่าข้างหลังของฉันมีเกลืออยู่เต็มมากมายเลยอ่าเราพร้อมที่จะฟังกันหรือยังนะ
วันนี้ฉันจะพาเจ้าลาไปขายเกลือที่ตลาดนู่น ฉันจะเอาเกลือใส่กระเป๋าให้เต็มเลย นี่แน่ นี่แน่ เอาใส่ไว้ให้เต็มๆเลย เสร็จแล้ว เอาล่ะ ไปกันเถอะ บ๊ายบาย เดินเดินเดิน ไปดีกว่า ฉันจะไปขายเกลือที่ตลาดเร็วๆเจ้าลาเร็วๆ ดูสิ ตอนนี้เรากำลังจะข้ามแม่น้ำกันแล้วนะ เจ้าลา เธอต้องเดินระมัดระวังนะ เดี๋ยวเราข้ามน้ำกันเลยดีกว่า ไปเลยเจ้าลา เจ้าลา เธอลงไปในน้ำทำไม ลุกขึ้นมา เจ้าลา
โอ้สบายจังเลยเกลือหายไปหมดแล้ว เพราะว่าจมน้ำข้าเดินได้สบายเลย
ถึงแล้ว ไหนดูซิ เกลือของฉันยังอยู่ดีไหมนะ เฮ้ย ทำไงดีอะ เกลือหายไปหมดเลย เพราะเจ้าลาลงไปแช่ตัวในน้ำเมื่อกี้แน่ๆเลย ทำยังไงดีเนี่ย เกลือหายไปหมดแล้วอะ เจ้าลาเธอตั้งใจหรือเปล่าเนี่ย เอาไงดีนะ ฉันต้องคิดหาวิธีไม่ให้เจ้าลาทำอย่างนั้นอีก ฉันรู้แล้ว ฉันจะเอานุ่นใส่ในกระเป๋าเจ้าลา แล้วถ้าเกิดเจ้าลาไปแช่ตัวในน้ำ นุ่นก็จะดูดน้ำ แล้วก็จะหนัก จะทำให้เจ้าลาหนัก แล้วเจ้าลาก็จะไม่ทำแบบนี้อีกต่อไป ฉันจะเอานุ่นใส่กระเป๋าเจ้าลา อย่าบอกเจ้าลานะ เอาล่ะเจ้าลา ฉันใส่เกลือไว้ในกระเป๋าแล้ว ห้ามบอกนะ ฉันใส่เกลือไว้ในกระเป๋าแล้ว เธอจะต้องเดินไปกับฉัน
สัตว์วิ่งแล้วสัตว์ก็ลง แล้วสัตว์ก็ลงบนที่นอน
นี่ เด็กๆห้ามบอกเจ้าลานะ ว่าฉันน่ะแอบใส่นุ่นลงไป ไม่ได้ใส่เกลือ อย่าบอกนะ
ทำไมวันนี้ แม่เบาจังเลย วันนี้ฉันเดินสบายแน่ๆเลย
ไปเจ้าลาเดินไปกันเถอะ กลับบ้านกัน อ่ะเดินไปเรื่อยๆเอาอีกแล้ว
โอ๊ย
เจ้าลาลงไปในน้ำอีกแล้ว อืม เจ้าลา
โอ๊ย
เราจะกลับบ้านแล้วเร็วเข้า
ทำไมฉันหนักขนาดนี้โอ๊ย
เร็วเข้า
โอ๊ย
อึ๊บ
โอ๊ยโอ๊ยหนักจังเลย
<laughs> เป็นไงล่ะ
โอ้
เธอชอบขี้เกียจดีนะ ฉันก็เลยใช้วิธีนี้เลย
ไม่ไหวแน่เลยมันหนักมากเลยทำไมวันนี้มันหนักจังเลย
จำไว้นะเจ้าลา คราวหลังอ่ะ เธอห้ามทำแบบนี้อีก เพราะว่าสินค้าที่ฉันใส่ในกระเป๋าเธอคือเกลือมันจะเสียหาย มันจะละลายหายไปกับน้ำหมดเลย ฉันก็เลยเอานุ่นใส่ในกระเป๋า
โอ๊ยไม่ไหวทำไมฉันหนักจังเลย
เพื่อให้ เพื่อให้เธอได้รู้สึกว่าห้ามทำแบบนี้อีก
โอเคต่อไปฉันจะไม่ทำแล้วเพราะว่าตอนนี้ฉันหนักมากเลย
ได้
แล้วใส่
ในเมื่อเธอสัญญากับฉัน ฉันก็จะช่วยเธอ เอากระเป๋าออก
โอ๊ยหนักมากเลยโอ๊ยช่วยฉันทีโอ๊ย
ฉันจะช่วยเธอถือ
เจ็บนะ
โอ๊ยโอ๊ยฉันหนักมากเลยโอ้โห
เป็นไงบ้าง ดีขึ้นหรือยัง
ฉันดีขึ้นแล้วขอบคุณนะทีหลังฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกฉันจะรักษาเกลือให้ดีเลยเพื่อที่จะให้เธอเอาไปขาย
ดี เพราะว่าเมื่อเราได้เงินมา เราก็จะเอาเงินไปใช้ซื้อของต่างๆ เอาไว้ซื้ออาหารซื้ออะไรไว้รับประทาน
โอเคงั้นเราจะไม่ทำอีกต่อไปแล้วเด็กๆคะนิทานเรื่องลากับพ่อค้าขายเกลือก็จบลงแล้วเด็กๆเป็นไงบ้างคะลาทำอะไรคะ
อ่ะรอบแรกรอบแรกพ่อค้าใส่อะไรไว้ในกระเป๋าเจ้าลาลูก
ลาทำอะไรเอ่ย ใส่อะไรคะ
ครั้งที่หนึ่งใส่อะไรนะเค็มๆ ใส่เกลือ
เกลือโอ้ยอดเยี่ยมเลย
แล้วพอทีนี้ พ่อค้ากับเจ้าลาเดินทางไปที่ตลาด แล้วผ่านแม่น้ำเจ้าลาทำยังไงลูก เจ้าลา
ตกน้ำลงใช่ไหมคะอืม
เออ ลงไปในน้ำเลยทำให้เกลือ
หายไปเสียหาย
หายไปหมดเล
ให้
ย
ให้ปูมันกินเกลือ
อ๋อใช่ทำให้เกลือเสียหายเลยแล้วก็พ่อค้าก็จะไม่มีเกลือไปขายนั่นเอง
อืม
ทำแบบนี้ดีไหมคะไม่ดีเลยพ่อค้าเลยแกล้งเจ้าหลาว่ายังไงคะแกล้งเจ้าลาโดยการเอาอะไรใส่เข้าไปในกระเป๋าอีกรอบนึง
รอบที่สองเอาอะไรใส่เข้าไปนะ
แม่ ฉันรู้เอาแม่ใส่เกลือไว้ที่เป็นไฟที่ฉันรู้
อ๋อใส่เฟรนช์ฟรายโอเคค่ะลูก
อ๋อ เกลือใส่เป็นไฟใช่ไหมคะโอเค
โอเค
อ่ารอบที่สองเราเอาอะไรใส่ลงไป
สำอะไรนะสำสำล
สำลี ใช่สำลี
อ่า
เพราะว่าถ้าเราใส่สำลีไปปุ๊บถ้าตกน้ำปุ๊บจะเป็นยังไงคะ
จะทำให้เป็นยังไงลูก
หายเลย
เออทำให้หนักนะคะ
ใช่ไหมคะ
เมื่อสำลีโดนน้ำเขาก็จะมีน้ำหนักแล้วก็จะหนัก
ดูสะพายเท้าและ
จนเดินขึ้นไปไม่ได้เลย
ใช่ เรื่องนี้สอนให้เด็กรู้ว่าเราต้องมีความซื่อสัตย์นั่นเอง เราต้องมีความซื่อสัตย์ที่ว่าเราต้องรักษาสิ่งของหรือทรัพย์สินของตัวเองนั่นเอง
แล้วก็ไม่หยิบเอาของคนอื่นไปนะ
ใช่
อ่ายกตัวอย่างเช่น อุ๊ย กระเป๋าครูเฟิร์นสวยจังเลย ครูไกด์เอากลับไปเลยได้ไหมคะ ได้ไหมลูก ไม่ได้ แล้วถ้ามีคนมาถามครูไกด์บอกว่าเนี่ยกระเป๋าครูไกด์ได้ไหม ไม่ได้ เราจะต้องส่งคืนให้เจ้าของเขา นี่จ้าครูเฟิร์น เราต้องเมื่อเราเห็นใช่ไหมคะ เราก็ต้องเอาคืนเจ้าของ เราจะไม่หยิบของคนอื่นไปนะ
วันนี้นิทานของคุณครูเฟิร์นแล้วก็คุณครูไกด์ก็จบลงแล้ว เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นนิทานเรื่องอะไรนะคะ เด็กๆต้องติดตามชมต่อไปเลยนะคะ ในสัปดาห์หน้านะ วันนี้ครูเฟิร์นกับครูไกด์ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายเจอกันใหม่
ย
สวัสดีค่
เจอ
เจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ
ะ
บ๊ายบาย